ชาวนา 5 จังหวัดที่ประท้วงปิดถนนสายเอเชีย บริเวณทางเข้าวัดชัยโยวรวิหารอ่างทอง ยอมเปิดเส้นทางประกาศยกระดับการชุมนุมเดินทางเข้ากรุงเทพสมทบชาวนาทั่วประเทศที่หน้ากระทรวงพาณิชย์พรุ่งนี้หลังไม่ได้รับการเหลียวแล กระทรวงพาณิชย์ประกาศเชิญผู้สนใจร่วมประมูลข้าวในสต็อกรัฐบาล โครงการรับจำนำปี 54/55 และปี 55/56 ในคลังสินค้า 15 จังหวัดแบบยกคลังจำนวน 4.6 ล้านตัน ยื่นซองได้ที่สำนักบริหารการค้าข้าววันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้ พบแมวป่วยตายทั้งหมู่บ้านวังแขมกำแพงเพชรกว่า 30 ตัวใน 2 สัปดาห์ ชาวบ้านระบุเคยเป็นพื้นที่ระบาดของโรคระบาดไข้หวัดนกหวั่นระบาดสู่คน ล่าสุดเจ้าหน้าที่เข้าเก็บชิ้นเนื้อซากแมวไปตรวจสอบ เบื้องต้นระบุไม่ได้ตายจากโรคพิษสุนัขบ้า
สนับสนุนโดย สินเชื่อเพื่อธุรกิจ ธนาคารไทยพาณิชย์